ถ้าเราจำเป็นต้องทำครอบฟันบนรากฟันเทียม เลือกวัสดุอะไรดี คลิปนี้พี่หมอโชคมีคำตอบครับ ก่อนรับฟังสาระดีๆ ฝากติดตามช่องหมอโชคผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ในช่องทาง Facebook รากฟันเทียมโดยหมอโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปให้ความรู้เกี่ยวกับทันตกรรม เพราะว่าความรู้ดีๆ ไม่ควรอยู่แค่ในห้องทำฟันนะครับ หลายคนเคยสงสัยไหมว่าถ้าเราต้องทำครอบฟันนะครับ เราควรทำแบบไหนดีนะครับ พี่หมอเคยทำคลิปเกี่ยวกับ ครอบฟันเนี่ยมีหลายแบบนะครับ เอาหลักๆ ก็จะเป็นแบบโลหะล้วน ซึ่งอาจจะ ไม่สวยนักแต่แข็งแรงมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นฟันหน้าที่เราต้องการความสวยงามเนี่ยตัวเลือกเราก็อาจจะมีอยู่หลายแบบอยู่นะครับ เอาหลักๆ ก็จะเป็นแบบกระเบื้องเคลือบโลหะแบบนี้นะครับ ก็มีโลหะอยู่ข้างในจะเห็นเป็นโลหะเนาะดำๆหน่อย แล้วก็เป็นกระเบื้องอยู่ข้างนอกน้องวุฒิใส่ insert ได้เนาะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นพวกกลุ่มเซรามิกล้วน ซึ่งในกลุ่มเซรามิกล้วนเนี่ยจริงๆสเปกตรัมหรือว่าตัวนี้เนี่ยมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ ทั้งรุ่นทั้งยี่ห้อนะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยพี่หมอจะสื่อแค่ว่าตัวเซรามิกล้วนที่พี่หมอจะกล่าวถึงเนี่ยมันมีหลายแบบมากนะครับ แต่เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ฟังว่าแต่ละแบบเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไร แต่ว่าตัวที่จะมาเปรียบเทียบเนี่ยระหว่างกระเบื้องเคลือบโลหะ หรือที่เรียกว่า PFM กับสีขาวๆเนี่ยเนาะกับเซรามิกล้วนที่เป็นแบบที่หมอเลือกคือเซอร์โคเนียแบบ monolithic คือเซอร์โคเนียทั้งชิ้นเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าไอตัวกระเบื้องล้วนเนี่ยถ้าจะเลือกนะ มันมีหลายแบบมากแบบที่1เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่เซอร์โคเนีย เป็นพวก EMAX เป็นพวกอะไรอย่างเงี้ยความแข็งแรงก็ในระดับหนึ่งอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 300 200 300เนี่ยไม่ได้แข็งมากนะครับ พอๆกับตัว กระเบื้องนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มพวก EMAX เวลาเอ็กซเรย์มานะครับ ก็จะเห็นตามรูปเลยก็คือจะมีความหนาแน่นของเอ็กซเรย์เนี่ยประมาณเท่าๆกับเนื้อฟันนะครับ ไม่ได้ขาวมากนะครับ แล้วก็ความแข็งแรงเนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ซึ่งเป็นกลุ่มที่พี่หมอมักจะเลือกใช้ก็เป็นกลุ่มเซอร์โคเนีย แต่ทีนี้เนี่ยเซอร์โคเนียเนี่ยเวลาเราไป ที่อยากจะเล่าให้ฟังเนี่ยเวลาเราไปบอกคุณหมอว่าเราอยากได้ครอบเซอร์โคเนียเนี่ยครอบเซอร์โคเนียจริงๆมันเยอะมากเหมือนกันนะครับจะแบ่งคร่าวๆในกลุ่มของครอบเซอร์โคเนียแบบนี้นะถ้าเป็นรุ่นเก่าๆหน่อยเนี่ยก็จะมีเซอร์โคเนียข้างในเท่านั้น แล้วข้างนอกเนี่ยจะเคลือบด้วยกระเบื้องนะครับซึ่งความแข็งแรงจริงๆเนี่ย มันกลายเป็นเท่ากัน เพราะว่าไอ้ตัวข้างนอกเนี่ย มันแค่เป็นกระเบื้องเพราะฉะนั้นมันจะแตกตรงกระเบื้องได้เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มเก่าเวลาเอ็กซเรย์เนี่ยจะเห็นเป็นแบบเป็นเซอร์โคเนียข้างในขาวๆส่วนกระเบื้องเคลือบข้างนอกเนี่ยก็จะเห็นเป็นแบบใสๆจางๆหน่อยนะครับแต่อีกกลุ่มหนึ่งที่พี่หมออยากจะพูดถึงหลักๆเลยกลุ่มนี้นะครับก็คือกลุ่ม monolithic zirconia นะครับก็คือจะเป็นเซอร์โคเนียทั้งชิ้นเลยนะครับขึ้นรูปด้วยคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็กลึงออกมาเป็นซี่ฟัน แล้วก็มีการ stain สีให้มันเหมือนกับฟันเรา ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยยังมาไม่ถึงเซอร์โคเนียเมื่อก่อนเนี่ยทำได้แค่ขาวๆทึบๆ จึงเป็นรุ่นเก่าที่จะทำไว้สำหรับส่วนของโครงสร้างข้างในแทนโลหะแค่นั้น แล้วก็เอากระเบื้อง เคลือบเนี่ยอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยเป็นเซอร์โคเนียแบบทั้งชิ้นเขาเรียกว่า monolithic zirconia เนี่ยมันคือการมาถึงของคอมพิวเตอร์กับระบบ CAD/CAM ซึ่งทันสมัยมากๆนะครับคอมพิวเตอร์ วัสดุเซอร์โคเนียทำให้ได้ใสขึ้นคอมพิวเตอร์สามารถออกแบบเป็นซี่ฟันได้หัวกลึงคมขึ้นคอมพิวเตอร์ออกแบบเป็นซี่ๆออกมาเลยปุ๊บ สแกนออกมาเสร็จปุ๊บเป็นรูปฟันแล้วก็กลึงออกมาเป็นซี่ฟันแบบนี้เลยเวลาเอ็กซเรย์เนี่ยจะเห็นเป็นขาวๆแบบนี้เลยครับเป็นแบบนี้เลยเป็นซี่ๆเลยแบบนี้นะครับเมื่อเราเอ็กซเรย์มาเสร็จเราจะเห็นขาวๆแบบนี้เนี่ยเหมือนกับโลหะเลยความแข็งแรงก็สูงมากอยู่ที่ประมาณ800ถึง 1,000 นะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถคุยกับคุณหมอได้เลยว่าสมมุติว่าถ้าเราต้องทำครอบฟันเนี่ยเราตัดโลหะออกเพราะว่ามันอาจจะไม่สวย ถ้าเปรียบเทียบระหว่าง2กลุ่มนี้เนี่ยระหว่าง PFM กับตัวกลุ่มเซรามิกล้วนหลังๆที่หมอก็อาจจะเลือกใช้ 80% ในฟันที่ต้องรับแรงเนี่ยจะใช้ monolithic zirconia เลยจะไม่ใช้พวกเซอร์โคเนียรุ่นเก่าที่มีกระเบื้องเคลือบเพราะว่าเวลามันแตกมันจะมีปัญหาคลิปนี้เนี่ยจริงๆอยากเล่าให้ฟังว่าเปรียบเทียบระหว่าง2ตัวนี้ระหว่าง PFM ซึ่งเป็นรุ่นแบบมาตรฐานราคาไม่แพงกับอีกกลุ่มหนึ่งเซรามิกล้วนที่เป็น monolithic zirconia เปรียบเทียบ2กลุ่มนี้เท่านั้นเพราะว่าถ้าเป็นกลุ่มอื่นๆเช่นเซรามิกแต่ว่ามีกระเบื้องเคลือบความแข็งแรงก็ไม่เท่าหัวใจของคลิปนี้ที่อยากเล่าให้ฟังคือ อยากให้เห็นเคสจริงที่ในกรณีที่เวลาคนไข้มาปรึกษาพี่หมอเนี่ยมีงบไม่เยอะอยากได้เป็นตัวนี้พี่หมอบอกว่าคนไข้ครับช่วยเพิ่มเงินอีกนิดนึงเป็นตัวนี้ดีกว่าคนไข้บอกว่าจำเป็นด้วยเหรอครับพี่หมอแน่นอน2ตัวนี้มันใช้งานได้เหมือนกันนะแข็งแรงพอแข็งแรงไม่พอกันนะครับแล้วในกลุ่มของเซอร์โคเนียเนี่ยขอเป็น monolithic zirconia นะเพราะความแข็งแรงตัวเนี้ย มันคือกระเบื้องก็หลักร้อยอันนี้คือหลักพันมันต่างกัน10เท่าเพราะฉะนั้นหลายๆเคสที่พี่หมอแนะนำคนไข้เนี่ยคลิปนี้อยากเล่าให้ฟังว่าเวลาที่คุณหมอแนะนำเราว่า เป็นกระเบื้องตัวนี้ไม่แพงนะแต่ตัวเนี้ยแพงขึ้นมาคนไข้ต้องเสียตังค์เพิ่มเนี่ยการเสียตังค์เพิ่มเราควรเลือกกลุ่มไหนนะครับกลุ่มที่พี่หมอแนะนำคนไข้ก็จะเป็นพวก monolithic zirconia ซึ่ง2กลุ่มนี้มันแตกต่างกันและถ้าเราไม่เลือกมันจะเกิดอะไรขึ้นคลิปนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะในเคสจริงนะครับทีนี้มาถึงเคสนะครับ ให้เปรียบเทียบง่ายๆว่าถ้าเรามีฟันลักษณะประมาณนี้เนี่ยเราก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนจากกลุ่มของครอบที่เป็นกระเบื้องเนาะราคา safe หน่อยอาจจะต้องจ่ายเงินเพิ่มเพื่อเป็นกลุ่มของเซอร์โคเนียเป็นกลุ่ม monolithic เพื่อเสริมความแข็งแรงเคสที่1เนี่ยเป็นตัวอย่างของคนไข้ที่มาหาพี่หมอเนี่ยฟันครบถ้วนนะแต่ในตำแหน่งที่เขากัดเนี่ยมีฟันแตกบิ่นนะครับแล้วก็ฟันที่เคยทำครอบเป็น porcelain fused to metal เนี่ย2ซี่นะครับเป็นกระเบื้องเนี่ยมันมีการบิ่นร้าวด้วยส่วนซี่อื่นๆนี่ไม่ต้องพูดถึงคือแตกมาเลยแล้วต้องมาทำรากเทียมเคสอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเนาะจะมีจุดหนึ่งที่2ซี่เนาะที่เป็นฟันกรามเนี่ยมีการแตกเลยซึ่งตรงนี้ต้องทำถอนทิ้งแล้วก็ทำรากเทียมซึ่งหมายความว่าเคสนี้แรงเยอะมากพอแรงเยอะมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนไข้ควรทำก็คือเราทำรากเทียมซี่ที่แตกแน่นอนส่วนครอบบนรากเทียมเราควรใช้วัสดุที่มันเป็นแข็งนิดนึงก็เป็นกลุ่มเซอร์โคเนีย นะครับเคสนี้ก็จะเหมาะกว่านะครับอย่างเคสที่1เนี่ยมาเพิ่งมาปรึกษาใช่ไหมครับแต่เคสที่2เนี่ยที่พี่หมอจะเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือคนไข้ฝังรากเทียมกับพี่หมอโชคไปเนี่ย ระยะเวลา1แล้วใช้ไปสักประมาณปี2ปีนะครับคนไข้ตอนนั้นเนี่ยก็คือเราต้องทำรากเทียมเยอะทีนี้ ครอบบนรากเทียมก็อยากจะใช้ตัวที่ประหยัดนิดนึง ครอบบนรากเทียมก็ใช้เป็นกลุ่มกระเบื้อง กลับมา recheck ประมาณปี2ปีเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ฟันหน้ายังดีอยู่นะครับแต่ฟันหลังตำแหน่งที่ต้องรับแรงก็จะเห็นว่าครอบที่เป็นกระเบื้องบางส่วนเนี่ยเริ่มมีการบิ่นร้าวแตกหลายซี่นะครับฟันล่างเนี่ยมีการบิ่นไป2จุดนะครับอาจจะเป็นจุดที่ไม่ได้มีผลกระทบใดๆนะครับแต่แสดงให้เห็นว่าเคสนี้เนี่ย มันมีบางจังหวะที่คนไข้เคี้ยวหนักจริงๆต่อให้เราเพิ่มจำนวนซี่ฟันแล้วแรง นะครับเพิ่มจำนวนซี่ฟันแล้วก็ยังไม่พอที่จะ ให้มันทานได้มันทานแรงได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าจะมีจุด weak point ของกระเบื้องเนี่ยบางจุดที่มันมีการแตกไป นะครับ แค่นี้ทีนี้สิ่งที่ให้เห็นก็คือว่ามันเริ่มมีการแตกเนี่ย สิ่งที่ควรทำคือคนไข้เคสนี้นะครับก็ควรจะต้องเปลี่ยนครอบจากกระเบื้องธรรมดาเป็นครอบบนรากเทียมเนี่ยเป็นกลุ่มเซอร์โคเนียให้มันมีความแข็งแรงขึ้นนะครับเคสนี้ทำเสร็จไปประมาณปี2ปีมีการบิ่นบางจุดทีนี้ บิ่นเล็กๆน้อยๆก็อาจจะมีการเจียแก้แต่ว่าเมื่อเราทำครอบฟันทั้งปากเนี่ย แรงที่ลงทุกจุดมีผลต่อกันหมดนะครับนั่นหมายความว่าจริงๆเคสนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับก็ควรจะกลับมาแล้วเปลี่ยนวัสดุจากเป็นตัวกระเบื้องเนี่ย เปลี่ยนเป็นตัวเซอร์โคเนียซึ่งในการทำตรงนี้มันเหมือนการ redo งานคือทำใหม่ตั้งแต่ต้น ไม่นับการฝังเนาะซึ่งรากเทียมยังดีอยู่นั่นหมายความว่าเคสนี้เนี่ยคนไข้ก็ควรจะต้อง อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่แทนที่จะจ่ายแค่ค่าวัสดุที่เพิ่มกลายเป็นต้องจ่ายส่วนของการทำงานเพิ่มด้วยซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับทีนี้ในส่วนของการแก้ไขของเคสที่2เนี่ยจริงๆมันมีแนวทางการแก้ไขเช่นในฟันหลังที่มันแตกบ่อยๆเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนเป็นกลุ่มของเซอร์โคเนียตามที่พี่หมอบอกก็ได้หรือถ้าคนไข้อยากจะประหยัดเนี่ยก็คงไม่สามารถทำเป็นกลุ่มกระเบื้องได้แล้วก็คือต้องเป็นเหล็กล้วนๆเลยซึ่งอาจจะไม่สวยนะเพราะฉะนั้นคนไข้อาจจะจำเป็นต้องเลือกแต่แน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นคือควรจะต้องแก้แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายที่มันซ้ำซ้อนเกิดขึ้นนะครับทีนี้มาถึงเคสที่3แล้วนะครับเคสนี้เนี่ยคนไข้ฝังรากเทียมกับพี่หมอไปฟันบนนะครับแล้วก็ขอทำครอบบนรากฟันเทียมเนี่ยเป็นกลุ่มกระเบื้องนะครับแต่ฟันล่างคนไข้เนี่ยทำครอบมาเป็นโลหะล้วน นะครับดูในปากได้เลยก็จะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือกระเบื้องเนี่ยเวลามันเคี้ยวกับเหล็กแล้วอ่ะข้างล่างมันเป็นเหล็กเนาะข้างบนมันเป็นกระเบื้อง คนไข้เผลอนะครับน่าจะมีการนอนกัดฟันหรือเคี้ยวของแข็งๆมากจะเห็นว่าครอบบนรากเทียมเนี่ยเริ่มมีการบิ่นแต่ถ้าแค่บิ่นเหมือนเคสที่2เนี่ยอาจจะแบบ ไม่รีบร้อนมากก็แก้ได้เจียแก้ได้แต่เคสนี้เนี่ยปัญหาหนักมากคือ เมื่อมันบิ่นแล้วมันบิ่นในจุดที่เป็น ระหว่างซี่ฟันนะครับทำให้เวลาคนไข้เคี้ยวจริงๆเนี่ยเศษอาหารเนี่ยติดเข้าไประหว่างซอกฟัน แล้วคนไข้เนี่ยเริ่มมีการปวด แต่ว่าปวดอยู่แป๊บเดียวแล้วจากนั้นคนไข้ก็รู้ไม่รู้สึกอะไร แต่สิ่งที่วันที่มาตรวจที่เจอนะครับก็คือว่า มันบิ่นเหมือนจะน้อย แต่พอเราเปิดเข้าไปทำความสะอาดเนี่ยจะเห็นว่ากระดูกเริ่มมีการละลาย เห็นตั้งแต่เอ็กซเรย์แล้วนะครับว่ากระดูกบริเวณซี่ฟันรากเทียมซี่ตรงกลางเนี่ยเริ่มมีการละลาย เราก็สงสัยว่าทำไมมันละลายได้นะครับ ก็เลยเปิดเข้าไปทำความสะอาดเรียบร้อย วันที่เปิดเข้าไปเนี่ยผงะมากเลยคือเกิดจากกระเบื้องครอบเนี่ยครอบเป็นกระเบื้องมันมีการบิ่นด้านประชิดใช่ไหมครับ คนไข้เคี้ยวข้างล่างเป็นเหล็กไม่มีการบิ่น เคี้ยวแล้วเศษอาหารเนี่ยมันอัดเข้าไปในระหว่างซอกฟัน อัดเข้าไปเรื่อยๆคนไข้ไม่รู้สึกปวดและหลังๆแรกๆเนี่ยอาจจะมีตึงๆหลังๆก็ไม่ปวดแล้ว แต่ไม่ปวดไม่ใช่ไม่มีปัญหานะ เปิดออกมาเนี่ยผงะเลยคือมีเศษอาหารอัดคาร่องเหงือกในรากเทียมเนี่ยเยอะมากเป็นก้อนๆเลยแล้ว มันเหมือนกับมีหินปูนอัดเข้าไป สิ่งที่เกิดขึ้นคือรากฟันเทียมตรงกลางเนี่ยกระดูกละลายหายไปทั้งแถบเลยนะครับ เคสนี้ก็คือเปิดล้างทำความสะอาด แล้วก็บอกคนไข้ว่าครอบข้างบนเนี่ยควรจะเปลี่ยนเป็นกระเบื้องที่เป็นเซอร์โคเนียก็ได้เพื่อเสริมความแข็งแรง จะได้ไม่มีปัญหาหรือนะครับควรทำเป็นครอบที่เป็นโลหะล้วน ส่วนกระดูกที่ละลายไปแล้วเอาคืนมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นหมายความว่าเคสนี้เนี่ยถ้าจะให้ แบบแข็งแรงเนี่ยก็ควรจะข้างล่างมันเป็นเหล็กเนาะครอบฟันบนเนี่ยก็ควรจะเป็นเหล็กล้วนไปเลย คือเคสนี้ต้องบอกก่อนว่าตอนทำเนี่ยคนไข้บอก ฟันล่างไม่เป็นไร แต่พอฟันบนเนี่ยคนไข้บอกอยากให้เป็นกระเบื้องแบบเป็นสีขาวเนี่ยพี่หมอก็แบบสงสัยว่าทำไมเป็นขอเป็นกระเบื้องแต่ว่าอ่ะตามใจคนไข้คิดว่าพอไหวนะครับแต่พอทำจริงเนี่ยผ่านไปสัก 2-3 ปีเนี่ยมันมีการบิ่นของกระเบื้องเนื่องจากฟันล่างมันแข็ง พอมันต้องแก้ปัญหาแบบนี้เนี่ยถามว่าสบายใจไหมไม่สบายใจเลยเพราะฉะนั้นเคสนี้เนี่ย เมื่อเลือกของข้างบนเนี่ยมัน safe ไปนิดนึงจริงๆข้างบนควรเลือกเป็นเซอร์โคเนียก็จะไม่มีปัญหา พอมันมีปัญหาสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันไม่ใช่แก้แค่ครอบเคสนี้เนี่ย รากเทียมมันมีการละลายกระดูกซึ่งถ้าให้ดีจริงๆมันไม่ควรเกิดขึ้นแล้วถ้าจะแก้ดีจริงๆคือควรจะต้องคงจะต้องเอารากเทียมออกแล้วก็ต้องฝังใหม่ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แบบถ้าจะให้ดีจริงๆนะแต่ว่าถ้าเราจะคอมโพไมซ์คือประนีประนอมลงมาเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนแค่ครอบให้เป็นแบบเป็นกลุ่มที่เป็นโลหะหรือเป็นกลุ่มเซอร์โคเนียก็ว่ากันไปซึ่ง นอกจากเคสที่3เนี่ยนอกจากจะเสียตังค์แล้วอาจจะยังต้องเจ็บตัวในการแบบรื้อรากเทียมออกฝังใหม่เสียเวลาด้วยซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆเกิดจากที่เราเนี่ยเราเลือกวัสดุที่มัน safe เกินไปนะครับแล้วก็อยากได้สวยแต่ safe ซึ่งมันแข็งไม่ทาน มันแข็งไม่มากพอที่จะทานฟันล่างเพราะฉะนั้น ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่อาจจะต้องไม่ใช่แค่เสียตังค์แล้วอันนี้อาจจะต้องเจ็บตัวด้วยนะครับทีนี้มาถึงบทสรุปเนาะในเคสที่1เนี่ยคนไข้มาเจอพี่หมอตั้งแต่ตอนแรกๆเนี่ยเราเห็น พี่หมอเจอตั้งแต่แรก ๆ เลยว่าฟันมันมีการบิ่นเล็กน้อยเคี้ยวหนักเนี่ยเคสนี้ควรใช้ครอบถ้าอยากได้ขาวๆอยากได้เป็นแบบเหมือนฟันเนาะก็ควรใช้เป็นกลุ่ม monolithic zirconia ซึ่งมันจะมีความแข็งแรง จะได้ไม่มีปัญหาตามมา ซึ่งเป็นเคสแบบตั้งแต่การวางแผน ส่วนเคสที่2เนี่ยเป็นเคส rehab ซึ่งพี่หมอทำรากฟันเทียมให้เกือบทั้งปากเลย แล้วก็ครอบฟันเนี่ยเป็นส่วนของกระเบื้องเพื่อจะ save ค่าใช้จ่าย แต่ส่วนของการรับแรงเพิ่มจำนวนเนี่ยมันได้โอเค แต่มันจะมีการบิ่น แต่อันเนี้ยบิ่นเราแค่เปลี่ยนวัสดุซึ่งความเสียหายมันไม่ได้เยอะมาก แต่ก็จำเป็นที่จะต้องเสียค่าใช้จ่ายถูกไหมครับ แต่ส่วนในเคสที่3เนี่ยเป็นแค่ฝังแค่บางส่วนก็จริง แต่ว่าฟันล่างเนี่ยแรงเคี้ยวก็เยอะเหมือนกัน แล้วแถมข้างล่างเนี่ยยังเป็นเหล็กล้วนอีกเนาะเดี๋ยวน้องวุฒิใส่รูปเนาะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือในเคสที่3เนี่ยมันไม่ใช่แค่เสียหายแค่ส่วนของครอบฟันมีการบิ่นเนาะมันมีการเศษอาหารไว้อัดติดจนกระดูกของรากเทียมละลายไปด้วย ซึ่งสุดท้ายถ้าจะเอาให้มันดีแบบสุดๆเลยก็คือต้องรื้อรากเทียมฝังใหม่ ซึ่งมันก็เสียโอกาสเนาะเสียเจ็บตัวคนไข้เสียตังค์ด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆเลยเพราะฉะนั้นใน3เคสมี3ตัวอย่างให้ดูเนี่ยสุดท้ายที่พี่หมออยากเล่าให้พวกเราฟังก็คือว่า ในการเลือกหรือการวางแผนการรักษาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเคส rehabilitation คือครอบฟันทั้งปากหรือว่าเป็นฟันเป็นซี่ๆก็ตามทีการเลือกวัสดุเนี่ยใช้คำว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายคือบางทีเนี่ย ในเคสเราอาจจะต้องเพิ่มเงินนิดนึงเพื่อเหมาะสมอย่างบางเคสแรงกัดเยอะบางเคสต้องทำทั้งปากเนี่ยการซ่อมในอนาคตก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าสนุกเพราะฉะนั้น ในการทำ ครอบฟันหรือการวางแผนการรักษาใดๆเนี่ยควรคุยกันระหว่างคุณหมอและคนไข้แล้วก็ควรคำนึงถึงความคุ้มค่าในระยะยาวเลือกวัสดุให้มันทนทานเหมาะกับแรงของเราอย่างคนไข้พี่หมอบางคนเนี่ยเป็นคุณแม่แรงไม่เยอะอาจจะใช้เป็นครอบเป็นกระเบื้องได้ซึ่งแบบนี้มันจะทนทานมันใช้งานได้นานหน่อยแต่ว่าถ้าคนไข้เป็นผู้ชายแรงเคี้ยวหนักๆเคยมีประวัติการบิ่นมาแล้วเคสเหล่านี้เนี่ยไม่ควรใช้ครอบที่เป็นกระเบื้องในฟันตำแหน่งที่รับแรงแน่นอนฟันหน้าอาจจะพอไหว แต่ว่าก็มีความเสี่ยงจะบิ่นร้าวอยู่ดีแต่ถ้าเราเลือกครอบที่มันมีความแข็งแรงมากขึ้นเป็นกลุ่มของเซอร์โคเนียครอบเป็นเซอร์โคเนียก็จะมีความแข็งแรงที่มากกว่าซึ่งโอกาสบิ่นร้าวเนี่ยก็จะน้อยกว่านะครับสุดท้ายเนี่ยพี่หมอมีตัวอย่างให้ดูในเคสนี้เนี่ยตัวอย่างสุดท้ายที่หมออยากเล่าให้ฟังนะเคสนี้เนี่ยคนไข้เป็นฟันสึกทั้งปากเลยแรงเยอะมากคือขนาดมีฟันครบๆนะฟันยังบดบี้จนฟันสึกได้คนไข้มาด้วยปัญหาฟันหน้าสั้น พอฟันหน้าสั้นเนี่ยอยากจะฟันหน้ายาวทำไงให้สวยงามนะครับก็ต้องทำมีการยกความสูงฟันต้องมีการทำครอบทุกซี่นะครับเคสนี้พี่หมอระบุกับคนไข้เลยว่ารากเทียมฝังจำนวนตัวเท่านี้ครอบต้องทำกี่ซี่แล้วต้องใช้วัสดุอะไรเคสนี้เนี่ยเอ็กซเรย์มาจะเห็นว่าครอบฟันทุกซี่ขาวทึบเลยเนาะก็จะเป็นกลุ่มของ monolithic zirconia เพราะว่าเทคโนโลยีมันถึงแล้วก็ ขั้นตอนการทำเนี่ยต้องบอกว่าใช้คอมพิวเตอร์ทำเนี่ยเร็วมาก เสียเวลาตอนกรอเนี่ยคือเคสนี้ทำครอบทั้งหมด 25 ซี่เนาะพี่หมอกรอตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึงประมาณ 6 โมงเย็นคือทำพร้อมกันทีเดียว กรอเสร็จสแกนด้วยพิมพ์ด้วยวันเดียวเลย อีกวันนึงมาใส่ทีเดียวเลย คือเคสนี้จบแบบเป๊ะมาก ด้วยเทคโนโลยีมันมาถึง แล้วก็เลือกวัสดุที่ดีคนไข้ใส่แล้ว happy มากนะครับ การทำ rehab จริงๆเนี่ยด้วยเทคโนโลยีสมัยก่อนเนี่ยเราไม่สามารถประเมิน การอะไรพวกนี้ได้แต่อย่างที่พี่หมอบอกว่าเทคโนโลยีของ CAD/CAM คอมพิวเตอร์ scanning วัสดุพวกนี้มันทำให้พี่หมอทำ rehab คาดการผลได้ค่อนข้างแม่น สแกนมาก่อน พิมพ์ฟันมาก่อน เอาแบบพิมพ์เนี่ยไปใส่ในแบบฟันที่กรอไปแล้ว อีกวิธีหนึ่งคนไข้มาใส่ปุ๊บเสร็จเลย แล้วความแข็งแรงที่เราเลือกให้มันสูงกว่าแรงของเรานิดนึงก็จะดีนะครับ เดี๋ยวพูดเรื่อง rehab จะยาวเนาะ อยากฝากแบบนี้ครับในการวางแผนนะครับ คุยกันกับคุณหมอ เรื่องค่าใช้จ่ายบางทีของที่มันแข็งกว่ามันอาจจะแพงกว่าสวยกว่านิดนึง ซึ่งต้องคุยกันอย่าคำนึงถึงถูกเป็นหลัก เพราะการแก้ปัญหาในอนาคตเลือกของถูกแล้ว ถ้ามันมีปัญหาต้องแก้มันก็คือค่าใช้จ่ายเสียเวลาแล้วบางเคสมันไม่ใช่แค่แก้แค่นั้น มันอาจจะจำเป็นต้องถอนฟันหรืออย่างรากเทียมเคสที่3นะก็คือต้องเอารากเทียมออกเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆเลยนะ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยนะครับ ใครมีความเห็นคอมเมนต์ใดๆมาถามพี่หมอได้นะครับในคลิป ฝากไว้ประมาณนี้ สวัสดีครับ